ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับช่องฟังก์ชั่นอินดี้นะครับวันนี้มีสาระน่ารู้ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับมาฝากเพื่อนๆนะครับวันนี้ผมจะมาหลอกวัว ให้กินน้ำเยอะๆนะครับช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับก่อนออกจากคอกก็จะให้มันกินน้ำก่อน ค่อยออกคอกตอนเย็นก็เหมือนกันนะครับเข้าคอกเสร็จก็จะให้กินน้ำก่อนค่อยกินฟางครับเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนะครับ <laughs> วิธีการหลอกวัวนะครับ กับควายกินน้ำเยอะๆนะครับ มีวิธีทำง่ายๆครับไปดูเลยครับ ครับ ครับวิธีการแรกนะครับ <coughs> ก็เป็นบัตรนิดหน่อยครับก็ผมตักหัวอาหารนะครับ นี่ครับ ยี่ห้อศูนย์สองสี่นะ หรือจะใช้เพื่อนๆจะใช้วิธีใช้หัวอาหาร ตัวอื่นก็ได้นะครับแล้วแต่ทีนี้ ตักมาแค่นี้ก่อนครับฝึกให้มันกินถ้าวัวตัวไหนยังไม่เคยกินก็ตักมาแค่นี้แหละครับของผมมันเคยกินแล้วผมก็ตักแค่นี้เหมือนกันเพื่อจะหลอกให้มันกินน้ำเยอะๆนะครับ ตัวนี้ อ่า <coughs> เป็นน้ำ เป็นน้ำอ่าเก่าที่วัวตัว ตัวอื่นกินแล้วแหละแต่มันกินเหลือครับ ทีนี้นะครับผมก็ใส่อันนี้นะครับ หัวอาหาร ลงไปเลยครับ ถ้าวัวเพื่อนๆยังไม่กินครับยังยังกินไม่เป็นก็ใส่แต่หัวอาหารแล้วก็ใส่น้ำ เล็กๆน้อยๆนะครับพอให้มันมีน้ำนะครับ แล้วก็คนๆให้มันแล้วให้มันกินดูพอมันเริ่มกินเป็นเราก็เริ่ม ผสมน้ำเทใส่อันนี้วัวของผมนี่มันกินเป็นแล้ว ครับต่อไปนะครับ ก็ไปกันเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับ <coughs> ขั้นตอนต่อไป วางคลุกไว้ก่อน <coughs> นี่ครับ เกลือนะครับผม นี่ครับ ใส่แค่นี้นะครับ แค่นี้ นี่นะครับดูนะ เทลงไปเลย ครับ เสร็จแล้ว มีแค่สองอย่างแค่นี้แหละถ้าเพื่อนๆมีรำก็ใส่รำเข้าไปด้วย เหมือนเดิมนะครับต่อไปไปใส่น้ำเปล่า ดูครับต่อไปนะครับ นี่นะครับน้ำเปล่าของผม เทลงไปเลย เราก็ตักน้ำ ครับ เทใส่ไปเลย จนเต็มเลยนะ เนี่ย นะครับ นะครับ ก็เอาไปให้มันกินเลย แค่นี้ง่ายๆ เดี๋ยวดูนะมันจะกินไหม เนี่ยตัวนี้กินแล้ว ตัวนี้ก็กินแล้ว เดี๋ยวมาดูตัวนี้ว่าตัวนี้จะกินไหม เอา ดูให้กินทำให้กินครับเนี่ยครับ เลียแล้ว นะครับมันเคยกินมันก็จะมีรสชาติเกลือที่เราใส่ลงไปถ้ามันยังไม่กินเราก็คนครับ ให้รสชาติมันออกเอามือคนๆเนี่ย นี่ครับ มันก็เริ่มดูดแล้วเนี่ย นี่ตอนเช้านะครับเนี่ย คือเราจะให้มันกินน้ำตอนเช้าก่อนออกคอกนะ ให้วัวเราสุขภาพดีนะครับ ถ้าวัวไม่กินน้ำ วัวจะผอมนะครับ เนี่ยครับมันก็จะได้กินหัวอาหารไปด้วย กินรำไปด้วย กินน้ำไปด้วย ครับ เนี่ยมันก็กินแล้ว เนี่ยถ้ามีกากน้ำตาลก็ใส่ด้วยก็ดีเหมือนกันครับ เพื่อความหอมของ ของรสชาติเสริมรสชาติด้วย แต่อย่าให้ขาดเกลือนะครับสำคัญคือเกลืออย่าให้ขาดเด็ดขาด นะครับ กินเช้าเย็นเลยครับวัวของเราอ้วนแน่นอนสุขภาพดีแน่นอนครับ ง่ายๆครับ ตัวนี้มีลูกนะเนี่ย มันก็ นี่ลูกมัน มันก็ไม่ถึงกับอ้วนนะ แต่มันก็สุขภาพดีนะครับ แข็งแรงอะ่ะ ก็ไม่ถึงกับผอมครับ เพราะมันมีลูกด้วย นี่ครับ กินน้ำแล้ว พอมันกินได้เกือบจะหมดแล้ว เราก็ดึงครุออกมาครับ ถ้ามันกินดีนะ ดึงครุออกมาเลย แล้วก็ไปเติมน้ำต่อ นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแบบเห็นๆเลย ก็เอาตักน้ำนะครับ เนี่ย น้ำครับ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย แค่นี้ ครับ คือเพิ่มเพิ่มการกินน้ำของมัน ทีละนิดทีละนิดนะครับ ให้มันกินน้ำให้ได้เยอะที่สุดนะก่อนออกจากคอกอ่ะ เนี่ยครับ อย่างน้อยๆก็ต้องสองครุ นะครับ มันยังไม่กินใช่ไหมเราก็มือคนครับ เพื่อให้อาหารที่อยู่ข้างล่างเนี่ย มันแตกขึ้นมา มันจะได้กลิ่นหัวอาหาร แต่ถ้าวัวของเพื่อนๆครับ ยังไม่กินเราก็ วิธีการก็คือใส่น้ำน้อยๆ ให้มันให้มันกินเป็นก่อนนะ พอมันกินเริ่มจะหมดเราก็ค่อยผสมน้ำอีกเทน้ำใส่อีกดึงออกมาจากปากมันนะครับ ก็เนี่ยครับมัน เพราะว่าหัวอาหารเนี่ยมันอยู่ข้างล่างไงเนี่ย เราก็ต้องคนๆคนๆให้มันกิน สังเกตมัน พอเราเติมน้ำใส่ใช่ไหมถ้าจะให้ดีก็คือเติมเกลือเข้าไปอีกเติมเกลือใส่เข้าไป ให้มันได้รสชาติออกเค็มๆเนี่ยครับมีกากน้ำตาลใส่ยิ่งดีครับ ก็รอเฝ้ารอให้มันกินจนหมดเลยนะครับ ถ้ามีพวกกากน้ำตาลพวกนี้อาจจะดีมันหอม วัวมันจะชอบมันจะติดกลิ่น นะครับ เช้าๆผมก็ทำงี้แหละ ก่อนออกจากคอกครับ วัวจะได้สุขภาพดีนะนี่ครับมันก็ไม่ถึงกับอ้วนแต่มันก็ มันก็ไม่ผอมอ่ะมันก็ไม่ผอมมากครับ เนี่ย นี่มันมีลูกนะเนี่ยเลี้ยงลูกนะ นี่ลูกของมันเนี่ย ตัวนี้นะครับดู ครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่ถ้าวัวไม่กินน้ำครับทำเหมือนผมนี่แหละ วิธีการครับอีกวิธีการหนึ่งก็คือว่าถ้าวัวไม่กินน้ำนะ ก็ ตอนเช้าไม่กิน เที่ยงไม่กิน คือถ้าไม่กินก็คือปล่อยมันเลยนะ เช้าไม่กินก็จูงมันจูงมันออกเลย เที่ยงไม่กินก็จูงมันออกเลย ทีนี้ตอนเย็นนะครับสำคัญ ตอนเย็นพลาดไม่ได้ ตอนเย็นเราทำวิธีการนี้เลยทำวิธีนี้เลยครับ ตักน้ำมา ตักน้ำมาใส่เกลือ ใส่หัวอาหารที่ผมบอก แล้วก็ใส่รำถ้ามีรำก็ใส่รำถ้ามีกากน้ำตาลก็ใส่กากน้ำตาลไปด้วย ผสมอย่างนี้นะครับ ให้มันกิน จูงมาปุ๊บนะครับ เอามันเข้าคอกเลย เอามันเข้าคอก เอามันเข้าคอกทุกตัว เราก็ทำแบบนี้แหละ เอาน้ำตัวที่มันไม่กินเนี่ยเอามาใส่ เอาน้ำตัวที่เราผสมแล้วเอามาให้มันกิน พอมันเคยกินแบบนี้นะครับ มันก็จะกินเลย มันหิวน้ำไง มันมาถึงมันมันต้องกินหมดแน่ครับ ลองดูนะ ถ้าไม่กินเราก็ผสมทีละนิดทีละน้อยให้มันกินเงี้ย หัดให้มันกินก่อน พอมันกินเป็นปุ๊บเราก็เริ่มผสมน้ำใส่ให้มันกินเยอะๆทุกเช้าครับหัดให้มันกินเงี้ย มันก็จะกิน พอมันเคยกินแบบนี้มันได้กินรสชาติแบบนี้ มันก็จะกินอยู่อย่างนั้นเลยทีนี้ ไม่มีพลาดครับ วัวของเราก็จะสุขภาพดี กินหญ้าเก่งนะครับ มันก็จะไม่ขาดน้ำนี่ครับ หมดนะครับเนี่ยดูเนี่ยผมให้กินอย่างน้อยๆต้องต้องสองครุนะครับถังสีเล็กนะครับ หรือจะถังสีใหญ่ก็ได้แล้วแต่ครับ แต่ผมจะให้กินอย่างนี้แหละ ทุกเช้ากับตอนเย็น เที่ยงมันจะกินไม่กิน ก็ไม่เป็นไรแต่ตอนเย็นต้องต้องกินน้ำเยอะ ตอนเช้าต้องกินน้ำก่อนออกคอกครับ แล้วเพื่อนๆลองสังเกตครับถ้ามันกินน้ำกับเกลือตอนเย็นนะ กินถ้าเราผสมน้ำกับเกลือให้กินตอนเย็นๆนะครับ มันจะกินฟางเยอะตอนเย็นๆน่ะกลางคืนเนี่ยมันจะกินฟางเยอะมากเลย มันจะหิวครับ อืมลองดูนะครับ อันนี้เป็นวิธีการเล็กๆน้อยๆเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ที่ที่ผมทำแล้วมันดีครับ ก็มาบอกต่อนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆครับ ถ้าใครครับ ถ้าใครนะครับที่ชอบนะครับ ฝากไปกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ทางช่องฟังก์ชันอินดี้ด้วยครับ ผมจะได้เป็นมีกำลังใจนะครับทำคลิปวิดีโอให้ให้ให้ทุกคนได้ดูอีกอีกอีกนะครับ วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับนะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็มีลูกนะเนี่ยลูกมัน ออกได้ไม่กี่วันเองนี่ตัวผู้ ก็ถือว่าสุขภาพดีนะครับ ไม่เป็นโรค lumpy skin นะ ถ้าวัวเราสุขภาพดีมันก็ไม่เป็นโรคนะครับ โอเค ฝากไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ